นึกถึง นิทานกล่อมนี่คืออยากให้พี่น้องมีความสุขแบบบ่ต้องไปซีเรียสมาก
มันต้องว่าที่เรียนเนี่ย
บ่ต้องไปซีเรียสหลายเพราะว่า ในปัจจุบันการใช้ชีวิตก็ซีเรียสอยู่แล้วจังซี่ค่ะก็เลยว่า
คือคำหน่อยคำหลายนะมันก็อีก กับผู้ที่เขาสั่งมาแหละแต่ว่าเสียพี่น้องเครียดมันก็บ่ได้เครียดหรอกแต่ว่าเฮ็ดมาแล้วพี่น้องสิคำหน่อยคำหลายไม่อีกเรื่องนึง
ค่ะ
ขอให้พี่น้องมีความสุข
นะ
เล็กๆน้อยๆนี่ก็พอครับ
ค่ะเล็กน้อยขำนิดนึงก็ยังดี ค่ะวันนี้ก็ดีใจเนาะค่ะขอบคุณพี่ใหญ่เนาะ
จ้าจ้า
ที่ให้หนูมา ได้คุยได้เว้าได้ เรื่องเล่าวตั้งแต่อดีตของพี่ใหญ่มาเว้าสู่น้องฟังว่าเป็นจังไดปกติก็บ่ค่อยได้ถามพี่ใหญ่ปานใดแต่มื้อนี้ได้มาบ้านก็เลยได้มาคุยหนูแดงก็ได้รู้เรื่องราวได้น้อยของพี่ใหญ่แล้วก็พี่น้องก็ได้รับรู้แล้วก็ได้ฟังพร้อมว่าโอ้สมัยแต่น้อยเป็นซี่น้อมาจังซี่น้อซี่นะคะ
มันเต็มสมัยแต่ก่อนปึกเถอะเลย
อืม
ปึกอ่านหนังสือบ่ใครออกเลย
อืม
วัดช่วงอ่านหนังสือออกเลยมันช่วงระยะ มันมีหนังสือพิมพ์อยู่เลย
โอ้มาหนังสือพิมพ์
มาอ่านหนังสือพิมพ์จะอ่านหนังสือของเนี่ยจะอ่านหนังสือออก
ป๊าดมันคือขำขัน
ว้าย
ว่าธรรมดาตัวเนี้ย
มันธรรมดาวะนี่
มันเรียนหนังสือบ่รู้เรื่องแต่อ่านหนังสือพิมพ์รู้เรื่อง
มาได้หนังสือนะมาได้หนังสือแต่อย่างนี้นะแต่เขาครูสอนมันก็ยังงงปลานี่อย่างว่านั้น
อืม
มันมาอ่านเขาอ่านไปอ่านมาอ่านไปมันก็ เห็นเจ้าของอ่านได้ก็เลยอ่านไปเรื่อยๆนะ
อืม
มันก็เลยคล่องขึ้นคล่องขึ้นเขาบอกมันเก่งแต่ว่าพออ่านได้เขียนออกตัวมือ
ค่ะโอ้แค่เฮาอ่านได้เขียนออกเพราะขนาดหนูแดงอ่านได้เขียนบ่ถูกก็มีค่ะ
คือการ
มันก็ถ้าแบบขนาดอันเขียนสะกดยังบ่ถูกนะขนาดปานนี้แล้วนะถือ
เอ้า รักน้องจริงๆเขียนมาถือไปกี่ รักน้องเจิงเจิงหมด
ประมาณนั้น ว่าเป็นยังไงเขารู้เรื่องกับพ่อเราว่า มันก็คนอ่านก็ดีขำนำล่ะแต่ยังพี่เขียนมันมากับมันนั่นไอ้จิตของพี่ไงว่ามันต้องขำไงแม้แต่เขียนหนังสือก็ยังขำแล้ว <laughs> อย่าไปเขียนตรงเขียนถือมันก็บ่ค่อยขำเด้มันต้องเขียนเพี้ยนๆไปแล้วจะขำ
มันบ่แม่นก่อนเลย ว่าก็ตั้งใจว่าสิเขียนจดหมายหาผู้สาวคนเดียวเลย
โนเต
อันเรารักน้องเจิงเจิงเนี่ย
น้องจริงๆเอาจริงๆเลยใช่ไหมเนี่ย
เอาจริงๆเลยนี่บ่รอเลยนี่ โอ
อ๋อ้
ยกูเอ้ยกูว่าซั่นดอก
อ๋อผู้สาวก็ได้ขำตัว เราก็ดี
ก็สิรู้จักเขาถือไม้เบิ่ง
อืม
ก็ถือบัตรไปหากันไปงานไปบ้านเขาก็ถืออ้ายเจ้าเขียนอีหยังมาน่ะว่าเบี้ยนเปียวาไหนนี่
โอ้เขาก็ยังไม่เข้าใจจีจ้ะ
เอียงจึงจึง
อ่างน้องจึง
โอ้ยแต่สมั้ยก่อนเป็นบุญมันตำขนมเด้
โอ อืม
มีแต่ว่าตำขนม เส้นมันบีบนะ
อ๋อเขาต้องเป็นหมักก่อน
มาก่อนมาตำโคก
หมักแล้วก็ไปนึ่งนึ่งเสร็จแล้วก็มาตำ
ตำที่โคกม่อง
ตำขบวง
ก็เลิกจึบก็เลิกจึบเลยแล้วก็เลยคุยกัน
อืม
นั่นแหละว่าอ้ายเขียนเอียงมาว่าอ่านวางในเดี๋ยวมานะเขาก็เลย
อืมเพิ่นก็อ่านบ่ออกติ
ก็ความหมายมันก็ตีบอกว่าไงแหละเอียงเจิงเจิง
พี่รักน้องเจิงเจิง
ที่แล้วน้องเจิงเจิง
เอ๊ะชื่อก็บ่ได้ชื่อเจิงเนาะ
มันเป็นวัตถุแบบไหนเนาะ เป็นบักจกบ่หรือเป็นอีหยังจังซี่นะ
พี่รักน้องจึงเอ๊ะเพิ่นฮักเฮาคือหยังบ่เด้
เขานวลบอก
เพิ่นฮักเฮาคือเฮาฮักเนาะเฮาฮักเพิ่นฮักเฮาแบบใดฮื้อจิ
โอ้ ย
ฮักจึงมันคืออุปกรณ์อีหยังเนาะบัดนี้
อุปกรณ์นี้จักอย่างหนึ่ง
มันเพิ่นเปรียบเทียบเฮาเป็นหยังเนาะ
นี่ที่เป็นอุปกรณ์นี้จะได้อย่างนั้นให้มันอีหยังเนาะ
อืม
นะ
อืม
เขาได้เอ๊ะกูก็ว่ามันกูโง่เขาก็โง่ก็กูด้วย
เออ เออว่ากันไปพี่น้อง
สมัยซุมื้อเนี่ยมันง่ายสมัยซุก่อนไปหาเหรียญเสาเนี่ยนะเอ้ย เหรียญน้นนางแดงเคย ฮอดอยู่นั่นบ่ไปอยู่เหรียญเสามีคนไปขึ้นสาวบ่
บ่ค่อยนั่น บ่คือยุคของพี่แน่เลย ยุคของหนูเนี่ยนั่ง
สมัยไปขึ้นสาว
ขึ้นสาวคือไปจีบสาวแม่นบ่
ก็สิว่าไปขึ้นสาว ไปจีบสาวแต่ว่า
อ่าไปจีบสาว
สว่าเฮียนแดงอยู่พูนเห็นบ่ล่ะ
อ่าอ่า
ผู้บ่าวบ้านเห็นไป
อืม
ต้องมีผู้หนึ่งไปก่อนหมู่ ขึ้นไปนั่งท่า
อืมไปปูทางก่อนติ
ปูทางก่อนแล้วก็มีการทั้งผู้สาวก็มีการใส่ตะเกียง
อืม
เอายาสูบมา ใส่สูบใส่ผ้าในสมัยตะกี้
อืม
กับขันน้ำทางท่าอันนั้นขึ้นท่าโดนเติบสัก โดนเติบดีเลยล่ะผู้บ่าวนี่จังขึ้นไปผู้สิแฟนจังขึ้นไปสักครู่น่ะผู้นั้นก็ลงมานี่จังคุยกันใส่ตะเกียงน่ะ
อืม อืมตรงนี้
หูดังเป็นซีไปเลย คุยกันสิเนี่ย เขาว่าอะไรก็คำข้างใส่กัน หูดังเป็นซีดีเลยผมโน่นเลย
ไอ้ควันไอ้
โอ้ ควนตะเกียงนะ
ตะเกียงใส่ดังอะนะ
ใส่ดังในวะหูดังเป็นสี
ดำคือมือ <laughs> ดำคือมือ
โอ้ยวาดภาพหาหลังบ้าน หาหลังเฮียนนี่เจ้าสาวนี่เพิ่นบ่มีน้ำมันเด้ตั้งแต่แค่น้ำมันสิไปใส่ตะเกียงยังบ่มีเลยล่ะ
อืม
มันถูกปานนั้นเด้คน
ค่ะ
มันนี่เขาเจ้าสิเฮ็ดเตาหั่งเจ้าเตาหั่งซะเนาะ
เตาฮ้างเตาดังไฟไว้ซื่อๆนี่บ่
ก็เฮ็ดเป็น ขอสี่เหลี่ยมสี่เหลี่ยมไปเอาขี้ดินมาใส่นี้
ให้มันมีแสง อืม
ขี้ดินใส่นี่เอาขี้ซี่มาบ่ล่ะ
ขี้ซี
ขี้ซี่จังขี้ซี่บ่
ขี้ซี
ขี้ซี่ยังมันย่อยย่อยน้ำต้นไม้แหม
เออเออเออเอานึกได้
นี่เข้าใจบ่เนี่ยกูว่ามืดตึ๊บเดี๋ยวนี้
<laughs> แต่ว่าพี่เอิ้นสีสีซื่อๆแต่ว่าถ้าเป็นในย่อยๆเป็นยางๆของไม้ อ่าอ่านั่นนึกออก
อยู่ต้นเจ้าสิอยู่ต้นจิกต้นจิกต้นหั่ง
อ่าอ่าจังซั่นนึกออก
เขาก็มาวางไว้ก็มาจูด แทนตะเกียง
จ้ะ
ก็คุยกัน
ให้มันลุกขึ้น
มันก็คุยกัน
อืม อืมบ่ได้เห็นหน้ากัน
บ่ได้เห็นหน้ากันเท่านั้นละ
ยังมีอยู่เนาะแต่ไฟ
มี ที่ว่าแห้งก็บ่ได้
อืม
ย่านพ่อย่านพี่น้องอยู่ในเฮียนได้ยิน
อืม ค่อยๆเว้ากัน
ซื้อมาค่อยๆว่าเอา
อืม เราเว้าโดนปานใดบ่เป็นชั่วโมง2 ชั่วโมง
ห่วย มันก็แล้วแต่คุณคนนี้ฮาล
ถ้าหากถ้ารู้
คนแปร ใกล้ขันไปเลย
ว่าติ
ตี 3ตี 4
อืม โอ้ถ้าฮักกันมีหยังเว้าได้อยู่แล้วฮอดแจ้ง
นั่นน่ะ นั่นล่ะ
อืม
คือฮาลคนก็คือเขาไปอยู่กับทีละ3 4 ชั่วโมง2 ชั่วโมงก็แล้วแต่นะ
อืม
แต่ว่าผู้ฮาลคนห่วยแปรสดเท่ากันละ
ถ้าว่า2 ชั่วโมง ชั่วโมง2 ชั่วโมงนี่แสดงว่ายังฮักกันบ่ค่อยนั่นปานใดถ้าจะสอดแจ้งเว้ากันสอดแจ้งแสดงว่าฮักกันแล้วล่ะ
ก็สิแม่นซื่อตัวจังได๋
ว่ามันแบบเว้าอีหยังก็ดีไปเบิดเว้าอีหยังก็ม่วนหมดแสดงว่าเขาฮักกันแล้วสองคนนั้นเขาถึงเว้ากันสอดแจ้ง
สั่นเขาสิว่าเด้อผู้สาวผู้บ่าวไปอยู่นำผู้สาว
อืม
มันไอ้นี่ก็บ่เว้าอีนางนี่ก็บ่ปาก
อืม
นะ
มันบ่มีอันนั้นบ่ได้มีใจละ
นั่งคุยกันไปนั่งต่างคนต่างนั่งไอ้นี่บ่จักคำสิเว้า
อืม
อันนี้แม่นดีเด้อนี่
นั่งหลับเลยบ่
เจ้าว่าข่อยกล้า โยนเกิบพ่อเจ้าลงรางบ่
<laughs> บ่สิเว้า
บ่มีแนวสิเว้านะ
เออ
อันนี้เว้าอีหลีเด้เจ้าว่าข่อยกล้าโยนเกิบพ่อเจ้าลงราง
อืม <laughs>
ก็แล้วแต่เจ้าแล้วมันว่า ก็ได้
เออ
โอ
เออพ่อปันกันเลย้บัดนี้
ยคนสมัยแต่กี้มันบ่ อันที่
บ่เว้าขยงพญาใส่กันบ่
อันพญาเนี่ยมันต้องอยู่ย่ำเขียนฝ่ายน้ำกองไฟ
อืมเป็นกลุ่มเป็นใน
เขียนฝ่ายกองเป็นกลุ่ม เป็นกลุ่มเป็นทีมนะ
อืมทีมต้อง
ทีมอันนั้นมีอยู่
มีพญาใส่กัน
นี่นางเอ้ยจังซี่ล่ะมีอยู่
อืม
มันจะมาแต่กำหนแห้งทางไหนนะ
อืมอืม
มันเป็นสาวที่แขกก็มีเด้รู้จักการติดสาวที่แขกบ่
คือจังได
ไอ้น้องแดงเคยไปเล่นมันอื่นมีผู้สาวมีผู้บ่าวมาตัดสาวที่แขกบ่
ยังบ่รู้พี่ต้องเว้าให้ฟังแล้วล่ะ
สมมติว่าน้องแดง
เออเว้าให้หนูฟัง
มาบ้านมันหลายปั๊บนี่เนาะ
อ่า
บ้านนี้ผู้บ่าวคุ้มในบ้านได้ยินข่าวว่าสาวที่แขกมา ก็สิมาเลยเด้
มาที่หนูมาเนี่ยนะ
มา มานี่แหละมาบ้านอะไรนี่
อืม
มาแล้วก็
เอาใส่เขก
สาวที่แขกก็แดงก็ ไอ้บ้านก็มาหยังมากันโอ้ยได้ยินข่าวว่ามีลูกสาวผู้งามเนาะ สิมา โอ้มาคุยสิมาส้มเซ้ยนี่ละเขาก็ว่าไปมาแล้วก็แดงออกไป
อืม
ไปปุ๊บก็หาหวานหายาเขาก็หาไปเรียบร้อยแล้ว มันก็ถามข่าวกันไปเลยตัดสาวที่แขกขึ้นไปแล้วที มันคนหลายเขาก็เลยปั่นเป็นสองกลุ่ม
อืม
กลุ่มนี้รถกลุ่มนี้เรือแล้วแต่ก็ที่ว่าไปนะ หลายเอ้ย อัน เป็นจังได๋สุว่ามาเล่นมา หัวบ้านนี่แหละมีหยัง พอสิติดหูติดตาแข้งหูแข้งตาเนี่ยบ่ก็ว่าไปบ่
จ้ะ
สุว่า คันมาแล้วก็สิเมื่องานอยู่บ่ สิกลับเมื่อไรอยู่ก็ถาม
ถาม อืม
คันเขาบ่คันน้องแดงบ่สนใจผู้ใดเขาก็ว่า ก็สิเมียมื้ออื่นนี่ล่ะ
อื
สินะ
ม
คันว่าน้องแดงเกิดว่าเลยเห็นผู้บ่าวผู้ใดส่งมาเขานี่ก็
ลงมาเขาก็
ก็สิอยู่หลายมื้ออยู่ละ
อยู่หลายมืออยู่จ้า เออ <laughs> อยู่หลายมืออยู่จ้า
ตามแม่นไปหาเขา บ้านนี้เขาซัวเมีย กลับบ้าน เจ้าสิไปทางรถหรือทางเรือเดี๋ยวก่อน
อืม
นี่ทางรถนี่ทางเรือผู้ว่ามันสิแยกกับสองกลุ่มบ่
อืม ผู้บ่าวอยู่กลุ่มไหนวะติ
ผู้ว่าตัวมักสิอยู่กลุ่มใดนะ
อืม มักทางรถหรือทางเรือ
คันนี้มากลับบ้านสิกลับไปทางรถทางเรือ
กลับบ้านทางรถทางเรือ
คันมักไปทางคันนี้ทางรถคันจะว่า มันน่ะคือซุ่มงามแท้
อยู่ทางรถ
ทางรถอันก็สิขี่รถล่ะ
ขี่รถล่ะ
ขี่รถล่ะเมื่อ
กลุ่มนี้ก็กลับ
กลุ่มนี้ก็ออกนี่โอ้ยเศร้าอยู่นี่มันบ่มีน้องน้ำซุ่มเรือหนี
อ๋อ อ๋อ
นี่นะครับ มานี่ก็มาปั่นกันอีกผู้เอานี่มีจักคนเนี่ย
เอาจะคนปั่นอีก
เขาก็สิแต่งมาละ นี่รถน้อยนี่รถใหญ่
แต่งมาแบ่งไว้
แบ่งไว้
แยกอีก
สมมติว่า ผู้บ่าวตัวมักอยู่นี่
ค่ะ
สุนี่เนี่ยสิไปรถน้อยรถใหญ่ล่ะ สิมอเตอร์ไซค์หรือ รถปิกอัพหรือรถเก๋งก็ว่าบ่ล่ะ
อ่า
เอ้า คันว่าแม่นสิเน้นตัวมาคันว่าสิไปมอเตอร์ไซค์ดอกมันยังคล่องแล้วเด้
ถ้าเขาอยู่ฝั่งมอเตอร์ไซค์
เออ
เอาก็เลยเพราะว่าเขาอยู่มอเตอร์ไซค์เขาบอกอ๋อจะไปมอเตอร์ไซค์ดอกมันคล่องดี
เออนั่นซุ่มนี่ก็หนี
เอานี่ก็ออกเหลืออยู่ไอ้ซุมมอเตอร์ไซค์สองคนบัดนี้
เออมอเตอร์ไซค์สองคน
มันว่าเขาจะเรียกไปบัดนี้
ไปมากคอนเขาคอนเขาโอ้ย ถามกันไปถามกันมามันยังมีหลักเกณฑ์เนาะ
จ้ะ
เอาสู่มอเตอร์ไซค์นี่ มันก็มีหลายคนนี่แหละสามคนผมได้อยู่นี่
อืม
อันนี้ เจ้าสีนางใส่เอา สินะเจ้าสีนางใส่
อืม
ระวังอันสามคนมันเต็มเลยเด้เจ้าสีนางใส่
อืม
ผู้ใดสีเป็นผู้สละ
อืม
คันเขาสีเอาคอยสีสละ ผู้หนึ่งสองก็คอยกับสีสละ มานี่คันผู้เจ้ามักเขานั่นเขาว่าสีสละเอา ก็จะให้เพิ่นลงหนีถอยเป็นคอยเป็นโซเฟอร์ซะหรอเด้
เอ
โซเฟอร์ซะ
อ อืม
สองคนกันจะลงหนี
ถ้าเกิดคนเห็นสลักอ่ะบ่เป็นหยังปล่อยไป
ปล่อยไปซุ่มบ่มักเด้คันสละไปก็บ่เป็นหยังนะแต่ว่าคันโตมักเด้ว่าโอ้ยคันแต่เพิ่นสิสละเด้อซั่น ก็เอาสั้นไปเพิ่นเป็นโซเฟอร์เพียง
โอ้ โอ้ยก็มาเป็นโซเฟอร์เป็นหยัง
เออนั่นน่ะเออ
โอเค แสดงว่าชอบแล้ว
ชอบแล้ว
เออ
แต่คือนี้ได้คุยกัน้
โอ
นี่
สมัยก่อนนี่คือ
เป็นซั่นเด้
สาวไอ้หยังก่อน
สาวไส้แขก
สาวไส้แขกอ๋อ
ตัดคือว่าตัดสาวไส้แขก
อืม
นั่นน่ะ
สาวไส้แขก
ไทยแขก
ไทยแขก
เออ
สาวไทยแขก
สาวไทยแขก
อืม
คือเจ้าไปอยู่ไทยบ้านอื่นนะ
เออสาวไทยแขกมาบ้านพี่ใหญ่หนูมาบ้านพี่ใหญ่แล้วก็มีคนว่าหนูมาบ้านพี่ใหญ่เห็นมีผู้บ่าวก็มาว่าสิมักผู้ใดแน่ผู้บ่าวสิมาจีบแน่จังซี่บ่
เออมาบ้านเออ เออ
อืมเอาไทยแขก
บาทนี่มันมีข้อหนึ่งว่า เจ้าสิไปเจ้าสิเขาเจ้ากลับทางรถหรือทางเรือ
อืม
คันเจ้าบ่มักผู้ใดจะคนเลยบ่
อ่า
โอ้ยบ่ย่างดอก ข่อยสิย่างเอาดอกเด้ไหม
ถ้าว่ามองแล้วว่า
เออ มีแต่ผู้ให้
รถกับเรือเนี่ย
เออ
มองแล้วมันบ่
เข้าตา บ่เข้าตาทุกคนละ
มันบ่ได้ถืกอกถืกใจเลย จะไปทางรถหรือทางเรือ แล้วบอก โอ้ บ่เป็นหยังดอก สิย่างเอาดอก เขาก็ไปกันเบิดเลย
เขาก็ไปกันเบิดเลยเนี่ย
บ่ได้เลือกไผเลย
โอ้ย ไปได้ก็ได้
โอ้ สาวไทยแขก สมัยก่อนจีบสาว หนุ่มจีบสาว สาวจีบหนุ่ม
ไป ซุมรถบ่เป็นเก๊า เขาก็คุยกันไปเนาะ ซุมรถบ่มีหมอนั่ง ซุมรถบ่นิ่งไป แต่ก็คุยกันหนีไป มันก็ได้เข้าไปนอนตะเว็น นั่นแหละ มันคือเรื่องหนึ่งเนี่ย เขาสิถ่ายหนังก้อมอยู่นี่ โอ้ ตอนนี้มันอันนั้นเนาะ
นิทานก้อม
หนังก้อม ละคร มันมีเรื่องอยู่คล้ายๆ กันนี่ล่ะ คล้ายๆ สาวไทแขกนี่ล่ะเดี๋ยวสิเป็นหนังก้อมให้พี่น้องได้เบิ่งกัน
ค่ะ ค่ะ เดี๋ยวจั่งใดรอติดตามเด้อพี่น้องเด้อ
อันคุยกันมาเนี่ย คุยเลยไปก็พี่น้องยี่สิบนี่คือโดนๆ นี่บ่เคยเห็นน้องแดงมายามบ้านจักเทื่อ
ค่ะ
ก็เลยคุยกันเพลินเลยพี่น้องเด้อ
คุยกันกับพี่ใหญ่สนุกเลยค่ะ ได้รู้เรื่องราวต่างๆ บ่ค่อยได้คุยกับพี่ใหญ่ปานใด ไปก็ไปงาน ร้องเพลงแล้วก็กลับ บอกว่าจะมาเที่ยวหา เที่ยวหาอยู่บ้าน ก็เพิ่งได้มีโอกาสมาเนาะค่ะ
ครับ แต่แม้แต่ผมมันยังบ่เคยเห็นบ้านน้องแดงจักเทื่อ
แต่หนูชิงมาก่อน
ผมบ่เคยไปจักเทื่อเลย
หนูชิงมาบ้านพี่ใหญ่ก่อน
หาเงิน